ครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง โอ้ย ไม่ทัน
รถไฟมา รถไฟมา รถไฟ 7 โมงเช้า บรรยากาศยามเช้าวันนี้อากาศหนาวสบายๆ นะครับ อุ่นขึ้นมา โอ้ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ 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 วันนี้หนูตื่นมาไม่ทันใส่บาตร มัวแต่ไปเข้าห้องน้ำอยู่ วันนี้น้ำคลองไหลมาเยอะเลยนะครับ คลองสงสัยไม่มีใครแย่งน้ำ ปกติถูกกั้น มาถึงก็มาแบบคอไหล หรือไม่ก็ครึ่งหนึ่ง แต่วันนี้เช้านี้มาเต็มๆ เลยนะฮะ มาเต็มๆ แต่ยังไม่เคยมาเท่ากับอันเก่า สปิลเวย์เก่าร่องรอยอยู่ ก็คือล้นนี้นะฮะ เช้านี้ได้ดูได้ชมคลิปใส่บาตร มาร่วมโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะ สวัสดีครับแล้ว สวัสดีครับ